ตู้เย็น
อ๋อ
แล้วน้องๆที่เมื่อวานไปไหนกันหมดแล้วคะ
น้องอยู่บ้านยายค่ะไปแล้วไม่มา
อ๋อมิกกี้มิกกี้ไปไหนอะลูก
อ๋อ
มิกกี้ไปอยู่บ้านยาย
ว้าว สวัสดีค่ะ เฮ้ยเขินหมดแล้วนี่เหมือนเหมือนร้านเลยนะคะที่ที่บอกว่าสบู่ที่ทำเองคืออันไหนคะ
ที่เราเรา อันนี้ค่ะแชมพู
เป็นแชมพู
แชมพู ครีมนวดก็เซรั่มลดผม
ครีมนวด
ว้าว
ร่วงผมบางเป็น
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อันนี้ก็เป็นอ่ายังไม่ติดสติกเกอร์นะเมื่อคืนนี้เป็นผงกล้วยบด
เป็นผง
อ๋อเดี๋ยวเอาสติกเกอร์
แก้กรดไหลย้อน
อ๋อ อ๋อเป็นผงกล้วยนะคะ
ใช่ค่ะผงกล้วยอันนี้ไม่ผสมแป้งเลย อันนี้ก็จะเป็นชาเลือดมังกรอันนี้เป็นของเครือข่ายผลิตได้ที่เดียวคือจังหวัดเชียงรายชาเลือดมังกรนี่นะคะแต่อันนี้เป็นฝีมือพี่ลุงเองทั้งหมดเลย
อ๋อ อ๋อ ว้า
อ๋อ
ว
เป็นเป็นสูตรของเราเองมีอย.ทุกตัวค่ะ
อ๋อนี่ไงชา
ใช่ค่ะ ใช่
อ๋อ
แม่กุญแจมีไหนอ่ะเดี๋ยวไปเอาสติกเกอร์พี่ต้นมาติดให้
นี่วันนี้
ไม่ได้ลอกเลย
ได้รับเกียรติอย่างดีมากินข้าวด้วยกันที่บ้าน
ใช่ เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันกินข้าว
ครับ
ค่ะ
แม่แม่ลุงตั้งใจทำส่วนฝั่งนี้ก็ก็เหมือนกันค่ะสูตรสูตรสูตรเดียวกัน
อ่าเดี๋ยวเรา ค่ะ อ๋อค่ะโอ้ดีจังเลย
อันนี้ก็เป็น อันนี้ทำเองอันนี้ชาดอกอัญชัน
อ๋อชา
ที่ที่เราให้ชาวบ้านปลูกแล้วเราก็ส่งเสริมแล้วเราก็นอกจากแปรรูปเป็นแชมพูแล้วเนี่ย
อุ้ยแบบนี้ดีอ่ะ
ค่ะอันนี้มันก็จะเหลือเป็นผลิตภัณฑ์ที่อันนี้อันนี้เป็นของบริษัท
อ๋อ เอาของบริษัทนะ
ซึ่งใช่ค่ะอันนี้อันนี้เอามาเอามาไว้เผื่อแจกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ส่วนอันนี้เป็นแพ็กเกจที่ทำออกมาเดี๋ยวจะได้ได้ไปต้อนรับรัฐมนตรีวันที่
ค่ะ น่ารักมากเลย
สิบเจ็ด
อ๋อที่สิบเจ็ดใกล้แล้วนะวันที่สิบ
รัฐมนตรีกระทรวงเกษตรใช่อันนี้ก็ออกแชมพูนี่ออกช่องสามมาแล้ว
ออกช่องสามด้วยโอ้
อ่าออกช่องสามแต่พี่ลุงพี่ลุงนี่ออกหลาย
ออกช่องสามด้วย
ออกช่องแล้ว
ช่อง
เฮ้ยนี่สามารถติดต่อไลน์มาได้เลยนะเนี่ยมีไลน์ช่องทางติดต่อไหมคะ
ได้ได้ได้ตัวตัว ใช่ใช่
โน่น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 
จำหน่ายใน
ไหน
นี่โน่นโน่น
Shopee อันนี้ส่งประกวดที่ที่กรุงเทพอยู่ค่ะปีนี้รางวัลหนึ่งแสนน่าจะได้ลุ้นอยู่
อ๋อ ว้าว
เพราะว่าเราใส่ภาพเก็บดอกอัญชันเนาะแล้วก็คนที่
อันนี้ของพี่ไหมคะนี่
ก่อนจริงจะใช่ค่ะ
ว้า
ไม่ไม่ไม่ได้ใส่หน้าตัวเองเดี๋ยวข้างหลังก่อนเอาใหม่
ว เออ ปิดนิดหน่อยปิดนิดหน่อย
ปิดนิดหน่อยค่ะลูก
อ่าค่ะ
ก็เออเนี่ยแหละเป็นสิ่งที่อยากจะให้น้องน้องแป้งเผื่อได้ไป
ได้ค่ะ
ไปเพราะว่าใครที่มีปัญหาแบบนี้อย่างผู้หญิงคนนี้อายุตั้งสี่สิบตอนที่เจอกันนะ
โอ้
คนนี้เขาบอกว่าใช้ทุกอย่างมาในมาจากโซเชียลอะใช้มาทุกอย่างแล้วแต่ว่าเขาก็ไม่ไม่ได้ประสบความสำเร็จคือล้านไปเรื่อยๆแล้วเขาก็น่าสงสารคือเขาขี้เหร่อะ
โอ้ อ๋อ อ๋อ
พอขี้เหร่ปุ๊บแล้วพอผมไม่มีปุ๊บแย่กว่าเดิมอีก
แย่กว่าเดิมนะคะ
แล้วเขาก็ซื้อของเรานะซื้อไปบ่นไปด้วยนะแต่พอพอพอได้ใช้แค่แปดวันนี่เขาส่งไลน์มาบอกว่าคุณลุงดูนี้สิ
โอ้ พอใช้ ผลแล้ว
ได้ผลอย่างนี้เลยแปด
โอ้แปดวัน
แปดวัน
วันอันนี้เป็นเขาเขียนมาเองเบลอหน้าตัวเอง
เฮ้ย อ๋อดีใจจัง อ๋ออ๋อเบอร์หน้าตัวเองด้วยนะ
อ่า เบลอเบลอหน้าตัวเองเลยเราพอเห็นแล้วปุ๊บเราแค่เห็นแค่ตรงนี้เราก็รู้แล้วอ๋อ
อ๋อ
สงสารอะถ้าไม่เจอพี่ลุงเขาก็คงจะหัวล้านเนาะ
ค่ะ โอ
อื
แล้วผู้หญิงในวัยสี่สิบ
ม
้
เจ็ด สี่สิบแปดน่าสงสารนะ
ค่ะโอ้ดีจัง
แล้วสิ่งที่ที่ทำให้ให้เห็นชัดเจนคือผู้ชายคนนี้ คนนี้ล้านมาห้าปี
ค่ะ
คนนี้ก็บอกเหมือนกันว่าใช้อะไรก็ไม่ไม่ขึ้น
โอ้
แต่เราก็ไม่ได้จะไม่บอกทุกคนว่าของเราดีที่สุดหรือว่าใช้ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม ค่ะ
มันมีเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่ใช้แล้วดีเข้าไปดูใน
ค่ะ
Shopee ได้นะว่า
ค่ะ
เออใช้แล้วมันโอเคนะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสำหรับคนที่ใช้ คนอายุมากสุดคือแปดสิบ
อ๋อ แปดสิบนะคะ
ผมไม่ร่วง คือร่วงอะทุกวันอะมันเป็นเรื่องปกติ
อืม
การที่ผมร่วงร้อยเส้นต่อวันเป็นเรื่องปกติคุณหมอบอกนะแต่ว่าที่ไม่ปกติคือที่ร่วงไปมันไม่ขึ้น
โอ้
อ๋อ
ถ้าคุณร่วงวันละร้อยร้อยเส้นเนี้ยยัง
อ๋อ
ครับ
ปกติอยู่นะลูก
อ๋อ
แต่ว่าถ้าหากว่า
นั่นคือปัญหาที่น้องเป็นเจออยู่
เออ ไม่เป็นไรแต่ว่าที่ผิดปกติคือคนที่ร่วงแล้วไม่ขึ้นอัน
เออ เออ
ค่ะ
นั้นให้เตรียมตัวเลยหัวล้านแน่
อ๋อ
โอ้
อ๋อ
แชมพูอะไรก็ตามที่ใช้แล้วเนี่ย
น้องแป้งเอาไปใช้ เดี๋ยวไปใช้
ผม แชมพูยี่ห้อไหนก็ตามถ้าคุณใช้แล้วประมาณเดือนหนึ่ง
ค่ะ
เร็วสุดคือแปดวันเนี่ยหรือหนึ่งเดือน
อ่า
อืม
ถ้าผมคุณขึ้นคุณใช้ต่อไปเลย
ครับ
แต่แชมพูยี่ห้อไหนก็ตามที่ว่าใช้แล้วอ่าอาทิตย์หนึ่งหรือหนึ่งเดือนสองเดือนไม่ขึ้นให้หยุดใช้เลยไม่มีประโยชน์อะไรไม่ต้องใช้
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นี่คือสิ่งที่อยากให้ทุกคนได้
ถ้าความรู้ที่ดีเลยเพราะ
อ่า
อืม
น้องแป้งก็เจออยู่หนูนี่
ค่ะ ร้อยเส้นไม่เป็นไร
ยังดีหนูมันออกมาเป็นที่
เดี๋ยวเอาไปใช้เดี๋ยวน้องแป้งเอาไปใช้นะ
เออ
น้องแกรมมี่ตรงนี้เป็นเชื้อราลูกสาว
ตรงตรงนี้หนูก็นึกล้าน
ของของแม่ลุงนี่โดนสารเคมี ตอนนี้กำลังขึ้นใหม่ตอนนั้นผมเยอะกว่านี้แต่เป็นคนผมเส้นเล็กเนาะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ไปร้านเสริมสวยทีไรผมจะร่วงเพราะว่าโดนสารเคมี
อืมแบบ
การที่เราเข้าร้านเสริมสวยบ่อยๆอ่ะไม่ดี
อ๋อ
การย้อมผมบ่อยๆก็ไม่ดีคือถ้าจะย้อมคือให้เป็นชนิดสระ แล้วอย่าหมักไว้บนหัวนานเกินไป
อ๋อ ค่ะ
ถ้าเป็นชนิดที่ต้องย้อมแล้วหมักไว้บนหัว ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีอันตรายมาก
อ๋อ
ถ้าเจอสารเคมีที่ผมร่วงแล้วมันมันกลับมายาก
อ๋อเป็นความรู้ที่ดีมาก
อันนี้เป็นชาที่ป้องกันสายตาฝ้าฟางสายตาพร่ามัวอันนี้ครีมนวดผม
อันนี้ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
จะได้เผื่อว่าวันข้างหน้าเนาะ
ค่ะ
พี่ลุงมีที่มีมีห้องผลิตเองทำเอง้
โอ
น้องแป้งก็สามารถที่จะเอาไปเป็นสินค้า rebrand ให้ได้เลย
นี่ดีเลยเป็น ตัวแทนเป็นตัวแทนได้ไหมคะนี่
rebrand rebrand น้องแป้งเชียงตุงได้เลยเดี๋ยวเราคุยกันเรานั่งทานข้าวเราคุยกันไปด้วย
นี่ หนูหนูเจอปัญหาอยู่นี่เลยมาเจอพอดีเลยเนี่ยโอ้ได้ความรู้ที่ดี
ตอนนี้กำลังตอนนี้กำลัง rebrand ให้กับลูกค้า
ครับ
ค่ะ
หลายท่านค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ เอ้ยน่ารักมาก
วันนี้นะคะก็มีน้องมามาเยี่ยมเยือนเดี๋ยวเราทานข้าวกันนะคะแล้วก็
อืม อันนี้เลยโอ้สติกเกอร์ที่เป็นแบบนี้นะ
น้องเป็นเน็ตไอดอลจากเชียง
ใช่ค่ะ
อัน
ตุง
เป็นผงกล้วยบด
นี้เลย
นะคะน่ารักมากชื่อน้องแป้งใครที่ดูน้องแป้งอยู่นะคะก็
อันนี้ วิธีใช้นะคะหนึ่งถึงสองช้อนโต๊ะ
ฝากด้วยนะคะฝาก เข้ามาดูร้านครูรุ่งนะคะขอบคุณมากค่ะสองทุกท่าน
แล้วก็ผลผสมอ่าอะไรนะผสมน้ำอุ่น
อ๋อ
ค่ะน้ำเปล่าก็ได้เลย
น้ำเปล่าก็ได้นะคะ
ค่ะ
ดื่มก่อนอาหารสามสิบนาทีเอออันนี้ก็ได้โอ้ดีมากอันนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะเป็นกรดไหลย้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะลูกค้า
อ๋อสำหรับเป็น
ซื้อแล้วแบบมาซื้อซ้ำ
อ๋อ
ที่แบบเป็นกระเพาะอย่างเงี้ยค่ะ
เดี๋ยวเรานั่งคุยกับพี่เขาเนาะ
อ่า
อืม
เออว่าเรานี่เจอปัญหาอะไรอยู่อย่างเนี้ย
เพราะว่าหิวข้าวแล้วลูก แป้งจัดการเลยลูกพ่อหนู
ค่ะ
น้องแป้งจับไป วีอาพัฒนาเจอแล้วผมเจอ
หนูไม่หนูไม่ หนูไม่เก่งอันนี้เลย
ผมเจอพรีเซนเตอร์แล้ว
เอ่อไดโนเสาร์บ้าน แม่แม่เขาอะแม่คนเนี้ย
จะจำได้ก็โอ้
ยิ้มนะ
แม่แม่คนเนี้ย
ยิ้มนะ
อ๋อเหรอ
ยิ้มไหมครับ
ไปไปสองรอบแล้วไปไปครั้งเดียวเลยไปหลายรอบแล้ว
ไปไปครั้งไปครั้งเดียวค่ะแต่ตอนนั้นไป
ดูดูเห็นยังเฮ้ย
สามวันน่าจะเนาะ ไปสอนเขาทำบ่อกบเนาะเสร็จแล้วก็ขังตัวเองไว้ในบ่อกบออกมา
อันนี้ตรงไหน เออเออเออ
เดี๋ยวเราไป น้องแป้งก็ทำโคกหนองนา
ค่ะ
อ่า
เออ เนี่ยเพิ่งทำได้ประมาณสองปี
ดีเลย
อื
เดี๋ยว
ม
เดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเดี๋ยวแป้งไปดูของแม่ลุง
หนูไปหนูก็ยังแบบว่าเออหนูอยากแบบ
เออ
แป้งเดี๋ยวไปดูของแม่ลุงหลังบ้าน
เดี๋ยวน้อง
อ่า
อ่าเดี๋ยว
น้องแป้งก็เลยถ่ายทำได้
ต้องทำยังไงต้องปรับปรุงยังไง
โอ้ได้หมดเลย
ของใครอะของนาดอน
ไข่เจ้า มาหลังจากที่เราทานข้าวแล้วก็ อ่านั่งคุยกันได้สักพักหนึ่งที่ในห้องอาหารเนาะตอนนี้มาชมเกษตรของแม่ลุงกันครับมาพาชมหน่อยครับ อ๋อจะมีจุดตรงนี้ใช่ไหมคะ นี่เลยนี่เราจะเห็นไก่ใส่อะไรนะถุงเท้า ไก่ปลาม่า
ไก่บรามา
โอ้โห
ไก่ไก่บาม่า
มานี่ก่อน
เอามานี่ก่อนใช่ไหมคะ อ๋อน้องพาทัวร์อ๋อจะมีโปรแกรมตรงนี้ อ๋อ เป็นเหมือนเกษตรกรพอเพียง นี่ไง สารเด้งซุปเปอร์ อะไรล่ะคะ <laughs> ก็คือรู้สึกรู้สึกว่าดีใจมาก
หรือจะเรียกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตก็ได้นะ
อ๋อจ้านี่น้องน่ารักมากนะคะก็คือตรงนี้จะเป็นเกษตรกรแบบพอเกษตรพอเพียงเออ
ใครจะนั่งกินข้าวก็ตรงนี้ก็ได้นะ
เอากินข้าวตรงนี้ก็ได้อาพาชมหน่อยค่ะ แม่แม่นุ่งจะมีกบเลี้ยงด้วยนะคะก็ตอนนี้จะพาเราไปตกปลากัน
มันมีภาพนิ่งเพราะว่าเราถ่ายสวย
นี่โอ้ ร่มรื่นมากนี่ไม่แน่ใจ
อ่า
โอ๊ย
แม่สร้างมาได้กี่ปีแล้วคะเจ้า
อ่าอยู่ตรงนี้มาหกปีค่ะลูก
โอ้หกปี
โอ้
ใช่แต่ว่าอยู่ทำทำในที่เล็กๆที่ดังไปทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
อยู่มาสิบห้าปีน่ะตรงนู้น
อ๋อสิบห้าปี
แล้วย้ายมาอยู่ตรงนี้ประมาณหกปี
โอ
ค่ะ
้
จะยี่สิบปีละ
เฮ้ยไม่คิดเลยว่าแม่จะทำแบบนี้ด้วยเนาะ
ทั้งสองจุด เออทำทำ
แม่สวย
ทำตั้งแต่
<coughs>
บ้านหลังเล็กๆเลยทุกวันนี้ก็ยังจำเอาบ้านหลังนั้นเก็บไว้นะไม่ขายเพราะว่าเราเรามีชื่อเสียงมาจากบ้านหลังนั้น
ค่ะ อ๋อค่ะ
นี่อันนี้ปลาปลาตัวใหญ่ๆนี่เลี้ยงมาจากบ่อพลาสติกนะ
โอ
แล้วก็มาทิ้งไว้
้ แล้วก็ย้ายมาจากตรงนี้เลย
ใช่ แต่มีที่แค่นิดเดียวห้าสิบสามตารางวาแก้จน
โอ
แต่ที่เดิมที่แค่นี้นะ
้ ค่ะ
ตรงนี้สิบไร่แก้จน
โอ้
มีสิบไร่สิบไร่ไหมค่ะ
ไหนดู
ตอนนี้เราไม่ต้องไปดูแลอะไรแล้ว
ไข่ไข่แล้วนะ
ค่ะ
ปล่อยสบาย
ปล่อยสบายเลยเนาะโอ้โหว้าว
หญ้าทุกวัน
อันนี้เลี้ยงมาจากบ่อพลาสติกเออ
ใช่ทำไมใหญ่มากอะ
ใหญ่มาก
แล้วก็ขยายมาจากบ่อใหญ่นี้เลยเงี้ย
บ่อ เมื่อก่อนบ้านไม่มีไม่ได้มีบ่ออะไรเลยนอกจาก
มานี่
เอา
มานี่ก่อน
เอาอะไรเขาเรียกเรากระสอบใส่แกลบแล้วก็
มานี่
ไปไหนคะ
เอามาทำ
อ๋อมีที่โอ้ยแล้ว
เห็นไหม
เฮ้ยพี่อันนี้คืออะไรอ่ะ
มา
ที่ตำข้าว
เอาแล้ว
เอาที่ตำข้าวนะเอาได้ไหมเอาน้อง
โอ
ว้าว้
เอาดิ
ว้าวแรง
อุ้ย
แป้งเจ๋งมาก
พอไหมวันทุกสี่
เออ
อุ้ยแม่ยังเก็บไว้ด้วยอ่ะ
เก็บไว้ค่ะให้เด็กได้เรียน
อันอ๋อ
อันนี้อันนี้อะไรอะ
อันเป็นคนบอกเขาอะ
ที่มันเอาไว้หมุนแล้วค่ะมันจะลง
อ๋อเอาไว้หมุนแล้วเข้ามันจะลงเอาแบบนี้ใช่ไหม อุ้ยน้องน่ารักน้องเก่งด้วย
โม่โม่แล้วก็มอง โม่และมองอ่ะ
อ่าโม่โม่แล้วก็มอง
โม่อันนั้นมอง
อืมอันนี้เป็นหม้อ เหมือนน้องแป้งยังไม่เคยเห็นเลยอันนี้
อ๋อ ที่ลูกก็ใช้เลยนะ
อันนี้อ๋ออันนี้ก็เป็นไม้
เหล็กเหล็กเหล็กโอ้ยระวังระวังลูก
ไม้
ระวังนะลูก
โอ้ยมีแรงนะเนี่ยตัวเล็กน้อยเดียว
ว่าเป็นแก๊สตรงนั้นเป็นมดห้ามยืนตรงนั้นนานนะตรงนั้นเป็นมดคันไปจื้อป่อยามาฆ่ากัน
โอ้โห ว้าว
แถวนี้เป็นมดคันไฟ
ตรงนี้อ๋อที่ที่แม่บอกว่าเลี้ยงบอกกบไว้
อ่ะกบอยู่ตรงนั้นเลยค่ะลูก
อ๋อตรงนี้ไปชมนั้น
นี่เหรอ
เป็นมดคันไฟนะ
อ๋อ
บอกกบ
บอกกบ นี่ไง
ไหน
ข้างในนี่ไง อุ้ยเรา
อ๋อ
เลี้ยงแบบ
ต้องเรียน
นู่น
ง่าย
รู้นะเนี่ย
นู่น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 อยู่ในอยู่ใน
ๆใหญ่มาก โอ้ยอยู่ในนี้อยู่ในนี้กันหมดเลย
โอ้
เอออยู่ในนี้กันหมดเลยมันไม่ค่อยกินอาหารแล้วเพราะมันเป็นฤดูหนาว
เฮ้ยน่ารักอ่ะ อ๋อ
อ๋อ
จะจะไม่เปลืองอาหารละเขาจะเหมือนจำศีลนะคะโอ้ยมันอยู่ตรงนี้กันหมดเลยเธอ
อ๋อ วิ
สามตัวลิงกันเลย
ใช่ <laughs> ตัวผอมๆนี่คือตัวผู้
อ๋อ
ตัวอ้วนๆคือตัวเมีย
โอ้
อืมนะคะในใน
วิตาโตเลย
ในในกระเบื้องนี่มีตะกบหมดเลย
ว้าว
กบเยอะมาก อยู่ในกระเบื้อง
นี่ฝั่งนู้นจะเป็นลูกกบแน่เลยเยอะ
บอกกบ
นี่เราไม่เคยรู้นะเนี่ย เราต้องมาด้วยตัวเองแบบเนี้ยมันจะแบบเออสะใจเนาะถ้าแบบเราแบบดูแค่ในทีวีเราจะไม่นี่นะ
อ๋อ ทำ เขาทำแบบนี้เนาะบอกกบนี้
เราต้องไปทำแล้วเนี่ยเนี่ยสองปียังไม่ขยับไปไหนเลยนี่
อืม
หกปีต้องมีเท่าแบบประมาณนี้
อันนี้อันนี้อ่าทำมา อย่างที่บอกก็คือเริ่มมาจากเล็กๆเนาะ
ค่ะ
แล้วพอจุดๆเล็กๆมันมันเราจัดสรรปันส่วนได้ มีเหมือนอย่างนี้เลยนะแค่แค่ห้าสิบสามตารางวานะ
ค่ะ โอ้โห
มีแบบนี้เลยมีกบมีปลา มีเป็ดมีไก่มีหมูอยู่ในนั้นอยู่ในที่แคบๆเล็กๆแล้วทีนี้พอพอสิบปีผ่านไป
อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ทำตรงนั้นสิบปีก็เก็บหอมรอมริบแล้วก็มาซื้อตรงนี้สิบไร่
ว้า
แปลงนี้ทื่อซื้อไร่ละแสนแปลงนู้นซื้อไร่ละสองแสนห้า
ว ว้าว ฝั่งนี้นี่นะคะ
อ่าฝั่งนี้ใช่ค่ะกำลังโถมไปเกือบจะหมดละนี่ยังมีฟักแฟงแตงอยู่นู่น
โอ้โห โอ
ลูกใหญ่ๆเดี๋ยวเก็บ้มาให้ดู แล้วก็ยาวไปถึงนู่นสุดนู่นเลยค่ะ ตอนนี้ไปเราไปดูไก่งวงกัน
สิบ อุ้ย
โอ้
ไก่งวงโอ้ไก่
นี่ละ
ฝั่งนี้ก็มี
งวงไก่งวงดูไก่งวงกัน
อุ้ยไก่มีหลายพันธุ์มาก
ดูไก่งวง มามีเยอะเลยค่ะไปดูไก่งวงกัน
อ้าว
ไก่งวงปลาคือมันมันเป็นอะไรที่สมบูรณ์แล้วลูกแล้วก็ไม่ต้องได้เหนื่อยแล้ว
เฮ้ยนี่ยินดีต้อนรับเหมือนกัน
เราเหนื่อยมาสิบ
อ๋อ
กว่ากว่าจะ
กว่าปี
สมบูรณ์มันก็ไม่ง่ายเนาะแม่
ใช่ไม่ใช่สำไม่ใช่ง่ายลูกแต่บังเอิญแม่เริ่มจากเล็กๆดังจากจุดเล็กๆมีรถบัสรถทัวร์มาเต็มบ้านเลย
อ๋อครับ
<laughs>
ในแล้วอยู่ใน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 ใจกลางชุมชนเนาะตอนนั้นนะสิบไร่นะนะ
ค่ะโอ้โหไก่งวงอุ้ยไก่งวง
สิบสิบไร่ตรงนี้อยู่กลางทุ่งนาแต่บ้านที่เริ่มทำมาแรกๆคืออยู่ในชุมชนเลยแต่ก็
ค่ะ
อ๋อ
ไม่มีใครได้กลิ่นเหม็นไม่มีใครได้กลิ่นได้เสียงไก่อะไรนะ
เออเออ ค่ะ
เงียบ บ้านใกล้ๆเนี่ยอยู่ติดติดติดกันเขาก็ไม่ได้ทำเหมือนเราแต่เราทำคนเดียว
อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่าเราก็ดังอยู่คนเดียว มีชื่อเสียงได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพประมาณห้าหกห้าหกครั้ง
เออ อ๋อ
พระองค์พาก็เข้าเฝ้าสองครั้ง
โชคดีจังเลยค่ะ
แล้วก็ได้ออกรายการทีวีมากมายไปหมดเลยถึงบอกว่าเป็นบุญที่นำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาทำแต่ถ้าน้องแป้งทำเรื่องโคกหนองนานะหนูหนูอนาคตหนูสุขสบายแน่นอนลูก
อ๋อ ค่ะ หนูเพิ่งทำได้สองปี
ดีมากแล้วดีมากแค่ขอ
โอ้
ต้นอะไร
อันนี้บ้าน
แค่เริ่ม
ก็เริ่มเริ่มจะประมาณนี้
เราไป
อืมดีดีดีแค่เริ่มก็นี่ละ
ไก่งง แหมหมดดูหลังปืนโก้ใช่ไหมอ๋อนี่
อุ้ย
อันชัน
ใช่ใช่
นี่ไง
นี่ไงนี่จากไหนแม่นี่เห็นแล้ว
นี่ก่อน เออนี่ไงที่แม่บอกว่าเอาทำอะไรนะสบู่เอ้ย
ส
แชมพ
ใช่ค่ะแชมพูดอกอัญชัน
ู อ๋ออันนี้เลยแม่จะปลูกเป็นแบบนี้เลยอะ
นั่นไงที่บ้านเรามีเราไม่เห็นประโยชน์อะไรจากมัน
ต้องเรียนรู้จากแม่แล้ว
ใช่
เออนั่นแหละที่บ้านเรา ที่ที่บ้านเรามีต้นปล่อยทิ้งโอ้
มี
อ๋อ
ตัดทิ้งด้วย
ต้องดูแลแบบนี้แล้ว
ซื้อซื้อเมื่อก่อนนี่กิโลละห้าหกร้อย
โอ้โห
เดี๋ยวนี้ถูกลงกิโลละร้อยห้าสิบบาท สำหรับอัญชันนะก็เลยมาปลูกแต่มันโดนต้นอันนี้บังแดดมัน
อ๋อ ค่ะ อืม
มันก็เลยทำให้มันเป็นโรค
เออ
อ่าไม่ได้เลยเดี๋ยวจะต้องให้คนงานตัด
เราต้องรีดอันนี้
ต้นนี้มันเป็นต้นอ่าอะไรเขาเรียกกระปะพฤกษ์
กระปับ
มันจะสวยมันเป็นดอกสีชมพูทั้งต้นไงแม่ก็เลยไม่อยากที่จะตัดทิ้ง
อ๋อ <laughs>
อืม
เราต้องย้ายอันนี้
เออต้องเอาไปไว้ที่อื่น
ต้องขยายอันนี้
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวมะม่วงเดี๋ยวเดี๋ยวมะพร้าวก็จะโตอันนี้ก็จะโตแล้วก็
ไหนคะ
ใช
จะเป็นอย่างนี้บังแดดมันหมดเลย
่
อ๋อ
อ๋อพริกเล็กมีเท่านี้เนาะ
อืม เผ็ดนะระวัง
อืม
หนูชอบกินเผ็ดไหมคะ
พี่วิชอบกินเผ็ดไหม ไม่ชอบครับ
<laughs>
อ๋อครับ
โอ้ดีจังเลยเนี่ย
ตื่นเช้าก็จะเก็บ
หนูหนูรู้สึกว่า ได้มาเจอแบบได้มาเจอแม่เนาะแล้วก็เรียนรู้อะไรแบบนี้โอ้โหหนูแบบ
อืม
ยิ่งอยากจะ
เมื่อก่อนไม่มีอะไรแม่ลุง
ไปเร็วๆมากเลย
แม่ลุงเป็นคนที่ ไม่ได้มีต้นทุนอะไรเลยนะมาจากศูนย์เลยนะ
ค่ะ อ๋อ
พ่อต้องไปทำงานอยู่ต่างประเทศทำงานก่อสร้างอยู่ประมาณยี่สิบปี แต่เราเนี่ยอ่าก็ใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายเนาะ
โอ้
ค่ะ
แล้วจนเกิดเป็นโรคซึมเศร้าอ่ะแล้วลูกสามคนต้องเลี้ยงดูเอง
อ๋อ ค่ะ
แล้วพอเราเราเกิดเป็นโรคซึมเศร้าแล้วกินยามันไม่หายไงกินยารักษากับโรงพยาบาลก็ ฮะ ปลาบึกใช่ไหม เออเนี่ยปลาบึก
โอ้
ว้า
อ่าแล้ว
ว
โอ้
ว้า
มันมันมันผสมพันธุ์กัน
ว เวลาเห็นแบบนี้จะมีความสุขเนาะ
นานๆใช่ใช่ใช่นั่งเล่นอยู่ตรงเนี้ยก็ดูตกปลาอะไรไป แล้วบอกว่าตอนนั้นเนี่ย เรารู้สึกว่าเฮ้ยกินยาแก้โรคเครียดอะไรมันไม่มีความหมาย
อะไร ค่ะ อ๋อ
นึกถึงในหลวงรอเก้าก็เลยไปเรียนต่อปริญญาตรี
ค่ะ อ๋อ
ในสายที่ในเรื่องในหลวงโดยเฉพาะเลย
ค่ะ
หลังจากเรียนจบสี่ปีแล้วเรียนปริญญาสี่ปีเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงกลับมาก็ทำในที่ห้าสิบสามตารางวา
อ๋อ
ทำได้สามเดือน
จ่อยเนา
อ๋อ
รถตู้มาเต็มบ้านเลย
ะ
โอ
เพราะว่าเพราะมันเล็กไง
้ ค่ะ
มันเล็กแล้วมันทำได้ง่ายสามเดือนมีปลา
อา
มีเป็ด มีกบ มีไก่เล็กๆอย่างที่เราอยากทำ
ค่ะๆ
พอพอสามเดือนมีรถบัสรถตู้มามันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ต้องกินยาแล้วเราจะทำสวนของเราให้มัน
เออๆๆค่ะ
เหมือนเป็นเป็นธรรมชาติบำบัด หลังจากนั้นพอพอความรู้ถึงอ่า
อ๋อ
ทางผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองก็มีการเชิญไปเข้าเฝ้า
ใหญ่ดี
แล้วก็มีคณะมานัดรถบัสรถทัวร์จากทั่วประเทศมา
ค่ะ
มองนะ
ที่บ้าน
ค่ะ
นี่
ซึ่งเป็นซอยเล็กๆ
ใหญ่
บ้านหลังเล็ก ๆ แล้วก็สวนเล็ก ๆ อย่างเงี้ย ก็เลยเกิดความสุข
หน้าไปดู
จนอย่างที่บอกเก็บหอมรอมริบแล้วก็มาซื้อที่ตรงนี้
นั่นไง
อ๋อ
ค่ะ ตอนนั้นนี่แบบจนมากแม่ลุงไม่มีอะไรนะ
ใหญ่เปล่า
ครับ
แม่ลุงเป็นคนที่ฐานะยากจน แต่แฟนอะเสียสละตัวเองไปทำงานต่างประเทศ แต่อย่างที่บอกคือถ้าเราไม่เก็บเงินอะ
อ๋อ
ก็คือเอาเวลาที่ห่างกันไปทิ้งซะเปล่าๆ
มันจะมาผสมกันแล้ว
แต่บังเอิญว่าแม่ลุงโชคดีที่มีหลักของ
มันจะมาผสมพันธุ์
เนี่ย
ในหลวงรเก้า
กันแล้ว
ใช่ค่ะอ๋อใช่อะไรเยอะเลยนะ
มาช่วยให้ ฉุดชีวิตขึ้นออกจากหลุมอ่ะ หลุมดำเออใช่
จากที่ค่ะ
หลุมลึกๆ หายจากโรค
ผสมกันแล้ว
โรคโรคซึมเศร้า
ค่ะดีจังเลยค่ะ
ตอนนั้นไอ้เคโอ้ตัวยังไม่ใหญ่แต่ว่านะลูก
อืม
ว้าทำแบบนี้เนี่ย เราต้องไปซื้อกับข้าวทุกวัน
ใช่ค่ะแม่
การที่หาเงินไปซื้อกับข้าวอ่ะมันเหนื่อยมากกว่าการที่เรามาทำแบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
การที่เรามีแบบเนี้ยใช้เวลา แต่มันก็มีเวลาที่จะสำเร็จ ถ้าเราไม่ต้องเอาใหญ่ขนาดนี้
ค่ะ
มันก็จะมีอาหารการกินสมบูรณ์ แค่ทุกวันนี้ไม่ต้องไปตลาด
โอ้
ถ้าไม่อยากกินอะไรที่ไปตลาดเราก็กินในบ้าน
คนสวยนี
สดมา
่
พอเต็มหน้าบ้านเลย นี่คือป่าบ่อปลานิลไม่ได้เอาอาหารมาด้วยนะ ปลานิลนี่จะเต็มนี่เลย
ปลานิลเนาะ
เนี่ยเริ่มมาแล้วปลานิลปลาตะเพียนปลายี่สก ตรงนี้คือ นานี่ก็จะถึงนู่นแหละคันที่หญ้ารกๆนั่นแหละเออ
อ๋อครับ
อ๋อ
เท่ากันเลยใช่ต้นไม้สูงๆนู่นเลยนะ
ค่ะ
อ๋อ
แดดร้อนใช่ไหมคะ
อ่าร้อน สิบไร่ลูกเต้าก็ไม่ลำบากแล้ว
มาแล้วก็ ได้ค่ะ
แต่
ถ้าเป็น
เรามีหนึ่งใช่ไหมคะ
บ้านหนูนี่แบบนี้ไม่มันไม่ได้แล้ว
ค่ะ
เขาไม่ให้ทำเหรอ
อะไร ให้ทำแต่ว่า
เขาถ่ายทำเขามันเริ่มตั้งแต่บ้านหลังเล็ก จนมาถึงตรงนี้มันเป็นขั้นเป็นตอนกว่าจะมาถึงตรงนี้นะมันมีกระท่อมมีโฮมสเตย์สวย
ค่ะ
มันล้มไปเพราะพายุก็ทำใหม่ล้มใหม่คือมัน้มีทุกขั้นทุกตอนเพราะเขามาถ่ายทำเราทุกปี
โอ ทำไม ค่ะ
อ๋อ
ถ้าหนูสามารถเอาไปตัดต่อแล้วก็จนมายืดยาวจนถึงเดี๋ยวนี้ได้มันจะเป็นรายได้
อ๋อ
จนมาถึงหนูมาเยือนเนี่ยนะอันนี้
เอาใหม่เอาใหม่
หล่อมากเลย
ดูนะแกมดิหยุดนิ่งค่ะ
มันเหมือนเธอ พี่เหมือน น้องแป้ง
ไม่ถ้าพิมพ์คณิษฐามโนสมบัติลงใน Google น่ะมันจะขึ้นมา
อืม ขึ้น
อ๋อที่หนูอ่านเมื่อกี้นะ
มีรายการที่เคยออกใช
ใช่
่
ออกรายการเยอะแดง
ไม่ไม่มีแล้วอ่ะ
ฮัลโหล
ใส่ใส่แดง
มัน
สวัสดี
ไม่ต้องไม่ต้อง
ไปแล้ว
ค่ะทุกคนวันนี้จะพาทุกคนมาชมบรรยากาศ
สะบัดขึ้นบนนะลูก ปล่อยมันแล้วก็ค่อยๆดึงขึ้นมา ถอยขึ้นมา
เอาเอาเอาข้าวเหนียว
บ้านสวนแม่
ถอยถอย
นี่ใส่เลยใช่ไหมครับ
ลุงนะคะกับลูกสาวกำลังจะตกปลากันนะครับแล้วก็
ได้ค่ะ แต่อย่าอย่าใส่เยอะ
ไม่เอาเหนียว
น้องสายแดงแล้วก็
เอาเหนียวเหนียวเอาแบบใส่นิดนึง
ทุกๆคนเลยค่ะ นี่
เอ้เราก็ไม่เคย
แล้วเราต้องใส่อะไรตรงเบ็ดมันไหมคะ
สักเลย
นู่นนู่นนู่น
เลยเหรอ
ไม่เคยครับ
มา
โอ้ เดี๋ยวจอบไปซื้อสายมาอันนี้
แกมมี่แกมมี่ดูหน้าหน่อย
เตะเป็ดคือใช่ไหม
<laughs> นี่แกมมี่สาวสวย
อืม
อ่าเชียงรายเนาะ
น้อง
แม่
แกไม่
น้องสาว
อ๋ออันนี้ เอาเบ็ดมันที่พี่ไปเอามาใช่ไหมคะ
เอาไว้แม่
ค่ะใช่อันนี้พ่อเป็นคนทำแหละแต่ว่าไปไว้บ้านนาดอนเพราะ
อ๋อเธอทำไมเขาทำ
อ๋อ
ทำให้เขา
สายแดงต้องเอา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 อะไรอะลูกทุ่นมันอะขึ้นอีกหน่อยลูกเพราะน้ำมันลึก
อ๋อ
ขึ้นอีกอ่าน้ำมันลึกมันจะ
อ๋อ
อันนี้อันนี้อันนี้สีนี่เนี่ย
อ่าอันนี้เขาเรียก
นี่แม่รู้นะนี่เราต้องเรียนรู้จากแม่ลุงบ้างแล้วนะโอ้ยรู้สึกแบบภูมิใจอย่างบอกไม่ถูกเลยอะที่หนูมาเจอแม่อย่างเนี้ยเออคือแบบเวลาหนูไปก็ไม่มีใครแบบเอออธิบายให้เราแบบชัดเจนอย่างเนี้ย
ถ้าบ้านเมืองเขา ซอย บ้าน มาลูกมา
เออ
บ้านนี้ชิว
ไม่อยากเป็นพี่
ค่ะ
เป็นแม่ อาหารนั่นแหละเออ
ๆเป็นป่าเขาใจไว้แล้วตั้งแต่แหลมบ้านดอนเขาไปจอง
ทำได้ไหมคะ
ได้
ถ้าไม่ได้อด
เออแต่ทำไม่ได้เหรอนะ
อันนี้เอาไว้เอาไว้สูงๆหน่อยลูก
อ๋อ
จะได้ตัวใหญ่นะ
เออ
แม่มันสูงเกินไป
เออแม่เมื่อคืนแม่
น้ำมันดึกไง
ไม่ไม่ไม่เอาเอาแค่นั้นก็ได้ครับใส่ใส่แดงได้แหละ
ได้
ก็ได้แล้ว
ได้แล้วค่ะพี่แก้มยืนไปไกลๆเพราะว่าแถวๆเนี้ยปลามัน จะเวลาเขาเขาเอาขึ้นมามันจะโดนกิ่งมะพร้าวแม่เอากิ่งมะพร้าวลงไว้
อ๋อ
นั่นนั่นนั่นเธอขี้ขโมยนะเธอ
นี่ไก่งงเอ้ยไม่ใช่ไก่
อันนี้ไก่บราม่า
จุ๊ดจุ๊ดจุ๊ด
ไก่บราม่า
น่ารักมากเลยอ่ะดู
ต้องเอาต้อยขึ้นแหมพี่สายแดงเอาต้อยขึ้นอีก
บ้านหนูยังไม่เคยเห็นพันธุ์แบบนี้ <laughs> มีแต่ไก่บ้านธรรมดาทั่วๆไป
อันนี้เป็นพันธุ์ที่ใหญ่มาก
อ๋อ
ขายแพงด้วย
โอ้
เป็นไก่สวยงาม
ใช่ค่ะดู
ส่วนใหญ่จะเลี้ยงในต่างประเทศ
อ๋อ
ให้เราเปลี่ยนอาหารเลย
ได้เปลี่ยนอันนี้เถอะ อันนี้เขาใส่อะไรอ่ะเอาเอาเนื้อใส่อะ เอาจิ้นป่าใส่นี่
โอ้จิ้นป
จิ้นป่าใส่มันแข็ง
ปลากินปลา
อ่ะแล้วเอาข้าวเหนียวนะ
ข้าวเหนียวง่ายๆง่ายๆบอกว่านี้กินปลาเขากินข้าวเหนียว
ค่ะ
แต่ใกล้ๆก็ได้หรอกเพราะมันจะอยู่หิมน้ำ
หรือว่า
เดี๋ยวกำลังจะกินละ สายแดงนี่เริ่มต่อละ เวลาที่มันกินนะอย่าตกใจค่อยๆดึงขึ้นมา เพราะว่ามันไม่น่าจะหลุดถ้ามันถ้ามันกิน จริงๆมันจะบรรลุ
ไม่มีอาหารเนาะ
อืมไม่มีอาหารไม่มีใส่ออกมานี่เดี๋ยวอ่อนไป
โอ้โหดึงแล้วดึงแล้ว
ดึงแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยกำลังจะปิดกล้องว้าวว้าวทุกโอ้โอ้ยแรงแรงว้า กล้องจอด เฮ้ยระวังเขาวะ
ตัวใหญ่แน่
ตัวใหญ่แรงดึงเลยดึงเลย
มันดึงไม่ได้แล้วมันขาดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวซื้อสายเบ็ดมาใหม่
ตัวใหญ่สุด
หักเลยไม่ได้สั้น
เออ อะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะเธอทำอะไรไหมเขาเนี่ย
อันนี้หักเลยเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรหักเลย
เก็บได้ด้วย
เก็บได้เลยเหรอคะ
เก่า
เออ
แม่เอาอันนี้คือมันแท้แล้วเนี่ยอย่างก็เอาอาหาร
โชคโชคมาแล้วมัน
โชคมาโอ้ เป็นไงล่ะทีนี้ โอ้ได้ตัว
เก่าๆจอมเล่นๆ
มันดึงไม่ไหวเลยอ่ะ
ตัวใหญ่เนาะปลาปลาดุกใช่ไหม ตัวละสามกิโลเป้าทุ่มไม้มันไม้เล็กกระต้อยเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปซื้อเชือกมาอยู่เดี๋ยวมา
ยาว
อ๋อ
เขาทำเขาทำอันนั้นยาวแล้วไป
ทำไมมันไม่กินของฉัน
ไม่
เออนั่นสิเนาะ เดี๋ยว
คนสวย
เราซื้อสายแดงไปเป็นคน
เออได้ไหมนะ
เป็นปลาผู้หญิงเยอะ
เออ เออเธอไปทำอะไรเป็ดเขาไง เอาเอาเอานี้อ่ะเธอเอานี้
เดี๋ยวได้อีก
มีสองอันก็เธอเบส
ไม่ต้องกระตุกขึ้นสูง
เดี๋ยวได้อีกเชื่อดิ
มีสามเลยไปซื้อเสี่ยวอยู่
ครับ พอบ่อบ่อเนี่ยปลาเสาเยอะ
รอดูก่อน รอบนี้จะได้ไหมไหมไม่หักแล้วนะ
เออ
เอาแล้วเออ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 
เราย้ายมาไว้ตรงนี้ไหมล่ะ
อันนี้คือคือ
เออย้ายที่
เฮ้ยกินข้าวไปแล้วมั้งอ๋อยังยังยัง
ปลาจำหน้าได้แม่นนะพอหย่อนปุ๊บมาเลย
ยัง อืมโอ้แต่ว่ามีเยอะมากเลยนะ
มีเยอะค่ะตัวใหญ่
เยอะมากค่ะแน่นเลย
ตัวเท่าขาเราเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวหน้า
โอ้
นี้น่าจะทำปลาอบลมควันละ
อ๋อปลาอบ
ตอนนี้หาฝาปิด โอ่งเพราะว่าจะอบลมควันในโอ่ง
ค่ะ ครับ
ดึงเลยลูกดึง
มันไม่ไม่ได้แล้วมันไปแล้วเหยื่อหมดแล้ว
อ๋อยังยังยังปล่อยมันก่อนเหยื่อไปหมดหรือยังดูสิ
เหลือหมดหรือเปล่าดึงขึ้นมาสิ
อ๋อยัง
อ๋อยัง
ยังไม่หมดปล่อยอีก
ยังยังยังเดี๋ยวกินต่อ
เออ
อันนี้ตัวเล็ก
อ๋อนี่ยังเป็นลูกอยู่เลย
อุ้ยปล่อยเถอะ ลูกปล่อยใครแกะเป็น
อ่าอันนี้ก็น้องเก่าน้องสุน้องน้องสุทอง
น้องสุดท้อง
เออน้องแป้งจะพูดไทยไม่ชัดนะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
นี่ เออดูแม่กำลังพ่นน้ำ ต้นพริกไทยไหมคะ แล้วก็บอกกบนะคะ
ไอ้เสียป้าทีวี
อุ้ยต้นมะพร้าวอุ้ยมะพร้าวออกลูกเมื่อกี้เราทำไมไม่เห็นเนี่ย
กลัวจะมี
ฝาดใจนะ
ฝ่ามาแล้วมันก้องแค่ตาลุงดอนเลย
ถ้าร้อนกระเสียว ถ้าร้อนกระเสียว
แล้วเธออันนี้มาจิ้มหลังฉันทำไม
<laughs> เออนั่นสิเนาะ
ก้องแค่ตา ห้อยตก
อุ้ยปลาเพี้ยอะไรแก้ม ปลาเพี้ยน่ะ
ไปทางนี้ทางนี้
ปลากา
เราตัวมด
เอาไว้ลาบอร่อยนะ
ไหนไหนตัวไหน
อ๋อ
มัน
ตัวใหญ่ก็ ไปแล้วเรากำลังจะ อันนี้นะคะก็ไปดูปลาน้อยนึง เอาใส่แดงไปดึงว่าไปช่วยเขาดึง อ่ะ วิได้ตัวใหญ่ไหมคะ
ไม่ได้ไปไหนละ
โอ้แม่จะลดน้ำแม่ขยันมาก โอ้ไหนไหน ว้ายได้จริงด้วยโอ้ยฝีมือใครอ่ะ
ค่อยๆนะคะค่อยๆ
ค่อยๆนะคะ
เครื่องดึงแบบไหน
เดี๋ยวปล่อยลงไปก่อนก็ได้อ่าปล่อยแล้วก็ขึ้นมาเออนี่
โอ้ได้แล้วโชว์หน่อยถ่ายรูปก่อนว้าวปลาอุ้ยพอพอโอเคโอเคเลยโอเคเลย
นี่
เออต้องดึงตรงสายมันนั้น
อุ้ยมันจะขาดไหม
โอ้ ราคา
มัน
โอ
เดี๋ยวนะ
เออ โอ้้ตกปลาสาวสวยตกปลาได้ <laughs> ฝีมือใคร
ฝีมือพี่เอง
โอ้ยเหรออ่าดึงดึงดึงถ่ายรูปถ่ายรูปกัน
นี่
เย่น้องถ่ายให้ฉันหน่อยสิ
นี่ถ่ายรูปกับคนนี้
แป๊บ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 
ว้าวเร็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 วเดี๋ยว
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
อ่ะสองคนกับน้องแก้ม
ปีแก้มไปถ่ายก็ปีก่อนปีมันจะถ่ายรูปตัว
เมื่อกี้เป็นคนตกไงแต่ตอนนี้เป็นคนได้แล้ว
อันนี้ต้องระวังตรงนี้นะคะ
เออระวังอันนี้มัน
อ่ะแก้มนี่กลับไม่ดิลูก
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่ะ
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
ได้ปลาไหม
วิดีโอด้วยสิคะ
เออวิดีโอด้วยสิเราจะไปลง TikTok เนี้ย
ถ่ายวิดีโอไว้อยู่ครับ
เอาเหรอ ว้ายโอเค
ว่ามันไข่ด้วยนะ
โอเค โอ้มันไข่
เออ
เอาวางไว้เลยค่ะเดี๋ยวให้อันนี้เอาออกพี่ก็ออกไม่เป็น
เอาวะ
เดี๋ยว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 พ่อ
อ๋อ
รอแล้วเราซื้อไก่ย่างส้มตำมา
ตัวใหญ่มากเลย
แม่มันไข่ด้วยนะ
มันไข่ด้วย
ใครใครปล่อยมัน
ไม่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 จะแบบจะมีไม่ไม่เป็นไรมีเยอะ
ไข่มัน เดี๋ยวเธอทอดรอเดี๋ยว
อ๋อ
ซื้อฉันจะซื้อส้มตำไก่ย่างมากินด้วย
ส้มตำมา โอเค
โอเคครับ
เออไป
เอลไหมคะ
นะคะส้มตำมาร้อน
เอลไหม